ส่วน ASML นะครับ เมื่อวานก็งบออกแต่ว่าเอ่อทาง ซี อี โอ นะครับให้ Guidance ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ เรามาดูงบกันเลยดีกว่า ก็ตัวของรายได้เนี่ยดีกว่าคาดเล็กน้อยนะครับ ดูที่เป็นไฮไลท์สีน้ำเงินอ่อนๆเนี่ยในไตรมาสหนึ่ง สองห้า ของเขาเนี่ยเอ่อตัวรายได้ออกมา เจ็ดพันเจ็ดร้อยสี่สิบสอง ยูโรนะครับ ตลาดคาด เจ็ดพันเจ็ดร้อยสิบหก ก็ beat ประมาณคือเรียกว่า in line ดีกว่า แต่ว่ามันมากกว่าประมาณสัก
อืม
ศูนย์จุดสามสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ ในขณะที่ตัวของ อี พี เอส กำไรต่อหุ้นเนี่ยเป็นยูโรก็อยู่ที่ หก หก พอดีเลยนะฮะ หก ยูโรต่อหุ้น ตลาดคาด ห้าจุดเจ็ด อันนี้กำไรถือว่าดีกว่าคาดประมาณสัก ห้าจุดสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ว่าตลาดเนี่ยไปโฟกัสที่ guidance ของบริษัทนะครับ เมื่อเมื่อวานก็บริษัทให้ guidance นะครับสำหรับ outlook ไตรมาสสองเนี่ยกรอบตัวกรอบบนสุดของยอดขายเนี่ยมันต่ำกว่าที่ตลาดทำด้วยซ้ำตลาดทำ
อือฮึ
เจ็ดจุดแปด นะฮะ ตัวยอดกรอบบนสุด total net sales ที่ให้ guidance เนี่ยมัน เจ็ดจุดเจ็ด billion ยูโรนะครับ ก็เป็นอันหนึ่งเหมือนกันที่ที่ดูชะลอลงนะครับ พวกตัวเลข booking เนี่ยก็ลดลงเหมือนกันนะครับสำหรับออเดอร์สั่งซื้อ
อืม
ตัวเครื่องผลิตชิปของเขานะครับ ส่วนถ้าเป็นภาพทั้งปีเนี่ยสำหรับ fiscal year สองพันยี่สิบห้า เนี่ยบริษัทให้ guidance รายได้เนี่ยในกรอบ สามหมื่น ถึง สามหมื่นห้าพัน ล้านยูโรนะครับ ถ้าดูปีที่แล้วทั้งปีเนี่ยได้ สองหมื่นแปดพัน ถ้าโตตัว sales growth เนี่ยมันแค่ สามหมื่น ล้านสำหรับปีนี้แปลว่า sales growth มันไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ นะก็ค่อนข้างจะเอ่อดูอ่อนแอนิดนึงนะครับ
อืม
ส่วนกรอบบนอยู่ที่ สามสิบห้า billion นะครับ Gross margin ให้ guidance ตรง ห้าสิบเอ็ดถึงห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ตัว effective rate effective tax rate เนี่ยให้ประมาณ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับที่บริษัทให้ guidance ซึ่งถือว่าค่อนข้างผิดหวังนะครับ ทีนี้สำหรับกรอบรายได้ที่ให้ สามสิบถึงสามสิบห้า billion ยูโรเนี่ยมุมมองของเราเป็นยังไงนะครับ เราคิดว่าถ้าเกิด demand ของ เอ ไอ เนี่ยมันยังดีอยู่เนี่ยเอ่อเราคิดว่าตัวกรอบบนเนี่ยมีโอกาสมีโอกาสทำได้นะครับสำหรับสำหรับตัว สามสิบห้า billion ยูโรแต่ถ้าเกิด เอ ไอ demand มันเริ่มชะลอลงนะครับ แล้วก็ฝั่งของ Intel ที่เป็นลูกค้าเขาเนี่ยรวมถึง Samsung เนี่ยมีการชะลอออเดอร์ออกไปมากกว่านี้เนี่ยก็มีโอกาสที่จะเห็นกรอบล่างเหมือนกันสำหรับตัว
อือฮึ
Sales นะครับในปี สองพันยี่สิบห้า ก็แต่แอบมองมุมมองของเรามีความระมัดระวังมากขึ้นสำหรับ ASML ในปีนี้นะครับจากเอ่อ outlook ที่ดูแย่ลงที่ทางบริษัทก็ให้มาด้วย แล้วก็เราคิดว่าตอนนี้น่าจะอยู่ในช่วงของ down cycle ก่อน เพราะว่า เอ ไอ boom มันก็ธุรกิจมันมี cycle นะพี่เต้เอ
อือฮึ
ไอ boom มันน่าจะผ่าน peak ไปแล้ว อาจจะต้องรอจังหวะผ่าน trough ก่อน ผ่านจังหวะย่อก่อนแล้วค่อยเอ่อเศรษฐกิจโลกกลับมาโตเนี่ยก็ค่อยมาบูมอีกทีหนึ่งนะแต่เทรนด์ยาวๆมันเป็นขาขึ้นอยู่แล้วเพียงแต่ว่าตอนนี้อาจจะเป็น
อืม
down cycle ในระยะสั้นนะครับทำให้ upside เนี่ยอาจจะไม่ได้มีมากในระยะสั้น แต่ downside ข้อดีก็คือราคาหุ้นเนี่ยมันอยู่โซนล่างแล้ว เพราะถ้าเกิดใครดูในเป็น quote ยูโรเนี่ยมันเคยพันนิดๆนะลงมาเนี่ยปิดไปเมื่อวาน ห้าร้อยเจ็ จ็ดสิบสี่ แปลว่าลงมาเกือบครึ่งแล้ว
เกือบครึ่ง
เพราะฉะนั้นมันก็คือ price in ไปหมดแล้ว เรื่องที่ เอ่อ สหรัฐมี Chip Act ไม่ให้ส่งไป
อือฮึ
China อะไรต่างๆเนี่ย ผมว่า price in เข้าไปในราคาแล้ว เพราะลงมาเกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้น downside จำกัด แต่ upside เนี่ยระยะสั้นมัน มันยังไม่มี catalyst ที่ชัดเจนนะครับ ก็ ก็เลยคิดว่าเน้นเป็นตัวแนวสะสมนะครับ สะสมระยะยาวเนี่ย ตัวนี้น่าสนใจ
แต่เห็นเป้า Consensus นี่แบบโหสูงมากเลยแต่ละคน Consensus เท่าไหร่ เจ็ดเก้าเก้า
เจ็ดเก้าเก้า
Jefferies แปดสี่ศูนย์
ครับ partner เรา แปดสี่ศูนย์ นะ ก็ยังมี upside อยู่ระดับหนึ่งนะครับ แต่ก็คงต้องรอเป็นภาพยาวนิดนึง
อืม
นะครับ